ครับ เพิ่งได้รถมาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Steed 400 จัดทรง old school มาแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้รถยังสตาร์ทไม่ติดนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ลองดูภาพรวมนะครับเผื่อใครชอบทรงนี้อยากจับจองก่อนก็ได้ ล้อหน้าหลังนี่เป็นซี่ลวดซี่ถี่นะครับ แต่งดิบมาหน่อย เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดเพิ่มสักหน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นเนี้ยบมากนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำ เดี๋ยวคันนี้จะขายถูกๆไป หลังล้อหลังล้อโตนะครับล้อซี่ถี่เหมือนกัน อาจจะมีขัดพ่นสีเฟรมสีล้ออะไรก่อน มันดูดีกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ขายนะครับ ล้อหลังเป็นขอบ17ยาง200นะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องติดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงขายอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ใครชอบก็อยากจะจับจองไว้ก่อนก็ได้เลยนะครับผม ดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำ เบอร์โทร 0865369632 ขอบคุณครับ